ในช่อง krunan channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะของชั้นม.1 ก็มีนะครับ New World 1 นะครับ
ไปกันต่อนะครับลูกๆนะหน้าที่ 6 แล้วนะหน้าที่ 36 แล้วนะครับ หนังสือ Smile 6 นะครับ หน้าปกจะเป็นอย่างนี้นะครับหนัง Smile 6 แล้วก็คุณครูเขียนที่หน้าปกคลิปของคุณครูว่า student ในที่นี้ก็คือเป็นหนังสือเรียนนะครับ ถ้าเขียนตรงนี้ว่า workbook นะครับ แปลว่า หนังสือแบบฝึกหัด คำสั่งที่หนึ่งนะครับผู้บอกว่าให้ listen นะครับ ให้ฟัง point ให้ชี้นะครับ and และ repeat ให้อ่านตามหรือให้กระทำซ้ำๆนะครับ มีคลิปเสียงฟังคลิปเสียงกันก่อนอีกนะครับผม
Point and repeat.
Jellyfish. Shark. Seahorse. Stingray. Starfish. Coral reef. Diver.
ครับผม jellyfish นะครับ แปลว่าแมงกะพรุนนะครับนะภาษาไทยไม่ทราบว่ารอเรือหรือลอลิง คุณครูเขียนไปโดยที่ไม่ได้เช็คนะครับนะต้องขอไปด้วยถ้าเกิดผิดพลาด shark นะครับ แปลว่าปลาฉลามนะครับ seahorse นะครับแปลทับศัพท์เลยนะลูกนะ sea ก็แปลว่าม้านะครับhorse แปลว่าม้านะครับ sea แปลว่าทะเล แต่ไม่ได้แปลว่าม้าทะเลนะม้าน้ำครับม้าน้ำ แล้วก็ศัพท์นี้นะครับ stingray นะครับ ก็คือปลากระเบนนะครับนะ starfish ก็เหมือนกันนะครับ fish แปลว่าปลา star แปลว่าดาวนะครับ ก็คือปลาดาว อันนี้ coral reef นะครับนะแนวปะการังนะครับ แล้วก็ diver นะครับ นักดำน้ำหรือประดาน้ำนะครับผม เมื่อรู้คำศัพท์แล้วก็ลองมาแปลตรงนี้กันแล้วก็มาทายกันนะครับนะคุณครูทำตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะต้องการให้ลูกๆเห็นคำแปลด้วย โดยคำสั่งก็บอกว่าให้ read the ให้อ่านนะครับ the description <coughs> description แปลว่ารายละเอียดนะครับนะ ให้อ่านรายละเอียดนะครับ and และให้ match ให้จับคู่ with กับนะครับ the picture รูปภาพนะครับ ดังนั้นก็คือมาอ่านรายละเอียดแล้วก็จับคู่กับรูปภาพนั่นเองนะครับ <coughs> ข้อหนึ่งก็บอกว่า its head นะครับ its head แปลว่าศีรษะของมันนะครับแล้วหัวของมันนะครับ it เติม s นะครับ เป็น possessive adjective นะครับ ก็คือคำแสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำนามตามหลังนะครับนะก็คือ head เป็นคำนามตามหลังนะครับ เป็นข้อเดียวนะครับนะในคำสรรพนามทั้ง 7 นะครับ I we you they she it นะครับนะ it เติม s จะเป็น possessive adjective นะครับ ส่วน Your เติม s our เติม s their เติม s นะครับ her เติม s จะเป็น possessive pronoun นะครับ นั่นก็คือคำแสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่มีคำนามตามหลังนะลูกนะ นี่คุณครูบอกแล้วเรียนกับครูคุณครูจะสอนหลักไวยากรณ์ให้นะครับ เน้นเน้นไปอย่างนี้เรื่อยๆ ซ้ำๆนะครับ ลูกๆก็จะจำได้เอง แล้วก็จะเก่งภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษถ้ารู้หลักไวยากรณ์ง่ายนะครับนะไม่ยากเลยน่าเรียนนะครับ หัวของมันนะครับ is like a horse นะครับ ตรงนี้นะครับผม like นะครับใช้คู่กับ verb to be เมื่อไหร่นะครับนะ verb to be ไม่ต้องแปลและ like ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าคล้ายนะครับนะแต่ถ้าไม่มี is นะครับนะ like เป็นคำกริยาแปลว่าชอบนะครับ ศีรษะของมันหรือหัวของมันนะครับ คล้ายกับม้านะครับผม but it hasn't got any legs นะครับ แต่มันไม่มีขานะครับผมดังนั้นอ๋อยังไม่จบนะครับ it's very small นะครับ มันเป็นสัตว์ตัวเล็กนะครับนะ and lives in the Mediterranean นะครับ และมันก็จะอยู่ในแถบคาบมหาสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนแหมลิ้นพันกันจริงๆ ดังนั้นลูกๆลองเดาดูสิครับว่าเป็นภาพไหนนะครับก็คำตอบก็คือภาพ D นะครับ นั่นก็คือม้าน้ำนั่นเอง มาสัตว์ชนิดที่สองครับ this sea animals นะครับ สัตว์ทะเลชนิดนี้นะครับ this แปลว่านี้ is frightening นะครับ is ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะ frightening เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าน่ากลัว สัตว์ชนิดนี้น่ากลัวนะครับ because ก็เพราะว่า it has got sharp teeth เพราะมันมีฟันที่แหลมคมเหลือเกิน ในบรรดาภาพทั้งหกภาพนี้สัตว์ชนิดไหนครับลูกที่มีฟันแหลมคม ก็คือ shark นะครับ ข้อ E นะครับ ปลาฉลามนะครับนะข้อ3ครับ this person นะครับ บุคคลคนนี้นะครับนะ this แปลว่านี้ person แปลว่าบุคคลนะครับ like ชอบนะครับ swimming ว่ายน้ำ under water นะครับ ไม่ใช่ว่ายน้ำอยู่บนน้ำนะครับว่ายน้ำลึกลงไปใต้น้ำเลยนะครับนะหรืออาจจะแปลว่าดำน้ำไปเลยก็ได้นะครับนะแต่ swimming แปลว่าว่ายน้ำนะครับ คุณครูแปลให้ตามคำศัพท์นะครับนะลูกจะแปลว่าดำน้ำก็ไม่ผิดนะครับ and look at นะครับ แล้วก็ชอบไปดูนะครับ ดำน้ำลึกเพื่อไปดู sea animals นะครับ ดูสัตว์น้ำทะเลนะครับ ดังนั้นข้อที่ 3 นี่คือใครครับ ข้อ F นะครับก็คือ diver นะครับ นักดำน้ำหรือประดาน้ำนั่นเอง มาข้อที่ 4 ครับ they have not many colors นะครับ they ไม่ใช่ they ทุกทีครับ they have got ไม่ใช่ have not แปลขออภัยด้วยอ่านผิด They have got many colors นะครับ They แปลว่าพวกมันทั้งหลาย have got แปลว่ามีนะครับ many แปลว่ามากมาย colors แปลว่าสีต่างๆ มากมาย You คุณนะครับ find ค้นพบนะครับ them พวกมัน in warm water ใน สภาพน้ำที่อุ่นๆนะครับนะ Small fish live there และก็มีปลาตัวเล็กๆนะครับ ชอบอยู่ที่นั่น ดังนั้นคำตอบก็คือข้อ A นะครับ ภาพอาจจะดูไม่ชัดนะครับ ก็คือ coral reef นั่นเอง แปลว่าแนวปะการังนะครับ มาดูข้อที่ 5 ครับ This สิ่งนี้นะครับ beautiful sea animals นะครับ เป็นสัตว์ ทะเลนะครับนะที่สวยงามมากๆ and has got five arms นะครับ คือเขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นแขนขานะครับ มันมีแขน 5 แขนนะครับนะ แหมคุณครูไม่รู้จะแปลอย่างไรดีเป็นภาษาไทย หรือถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายก็คือมี 5 เสี้ยวนั่นเองนะครับนะ บางทีอาจจะเรียกว่าแขนก็ไม่ได้ It can be red นะครับ มันจะมีสีแดงบ้าง สีส้มบ้าง แล้วก็สีเหลืองบ้างนะครับ สัตว์ชนิดนั้นนะครับ นี่เห็นอยู่แล้วนะครับลูกเนี่ย5เสี้ยวนะครับ จะบอกว่า 5 แขนมันก็ดูแปลกๆอยู่นะครับ ปลาดาวนะครับนะปลาดาวมี 5 เสี้ยวนะครับ ข้อที่6ครับ This สิ่งนี้นะครับ sea animals นะครับ สัตว์น้ำสัตว์ทะเลนี้นะครับ live อาศัยอยู่ on the floor อยู่เกาะตามพื้นนะครับนะ อันนี้คุณครูก็เพิ่งทราบข้อมูลเหมือนกันนะครับผม It hasn't got any bones ก็บอกว่ามันไม่มีกระดูกนะครับ ความจริงแล้วมันอาจจะมีกระดูกเล็กๆนะครับนะกินอร่อยมากนะครับนะ Its body นะครับ เหมือนกับ it head นะครับนะก็คือร่างกายของมันนั้น is like ก็เหมือนเดิมอีกนะครับนะ like ขอไปครับ คล้ายกับว่าวนะครับนะ kite แปลว่าว่าว ก็คือปลากระเบนนั่นเองนะครับ ปลากระเบนกินอร่อยนะครับนะก็บอกว่าไม่มีกระดูกเพราะกระดูกมันเล็กนะครับนะ และแล้วก็นี่คือครับ <coughs> ขอไปครับแหม คันคอ นี่คือคำแปลนะครับผมทั้ง 6 ข้อนะครับ โอเคครับผมเป็นนั้นว่าหน้าที่ 36 ก็จบนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.